เพราะประแจอเนกประสงค์สำหรับห้องครัวและห้องน้ำนี้ ที่บ้านก็ไม่ต้องเสียเงินเปล่าๆจ้างช่างมาซ่อมก๊อกน้ำอีกต่อไป เวลาล้างหน้าเหมือนก่อนหน้านี้น้ำมักจะไหลเบาเสมอ ลองใช้เครื่องมือทุกขนาดในบ้านก็ยังหมุนไม่ออก จ้างช่างมาวันเดียวก็หมดเงินเดือนแล้ว ตอนนี้ใช้รูด้านบนนี้ขันออกได้เลย มีสิ่งสกปรกมากมายข้างใน ไม่น่าแปลกใจที่น้ำไม่ไหลออกมา ล้างให้สะอาดแล้วบิดกลับก็ซ่อมแซมได้ง่ายแล้ว ช่างที่มาเขาก็ซ่อมแบบนี้เหมือนกัน ถ้าแหบแบบนี้ซ่อนอยู่ในหัวมังกร ช่องเปิดที่นูนออกมาข้างๆ สามารถถอดออกได้ แม้แต่ก๊อกน้ำขนาดใหญ่ในครัวก็ไม่ไหลแล้ว ใช้ประแจที่เคลื่อนไหวได้ตรงกลางล็อกห่วงเหล็ก หมุนสองรอบก็คลายออกได้ เพิ่งได้รับมาแล้วเขย่าดูมีเสียงด้วยนึกว่าเสียแล้ว ไม่คิดเลยว่ามันถูกอุดตันด้วยเครื่องมือเล็กๆ เหมือนก๊อกน้ำของอ่างล้างพื้นนี้ที่ถูกลูกชายคนเล็กของฉันเตะพัง แค่ใช้มันขันให้แน่นก็ไม่รั่วแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งก๊อกน้ำในห้องน้ำที่รั่วนี้ ใช้ประแจเล็กๆ ที่มาพร้อมกันถอดที่จับออก ฝาครอบนี้สามารถใช้มือหมุนออกได้ ใช้ประแจหกเหลี่ยมที่อยู่ด้านบนของประแจครัวและห้องน้ำนี้ สามารถถอดแกนด้านในออกมาได้อย่างง่ายดาย หัวมังกรหยดน้ำรั่วซึม ก็เพราะว่าด้านในนี้ถูกอุดตันด้วยโคลนและทราย ล้างให้สะอาดแล้วใส่กลับไปตามเดิมก็พอ จ่ายเงินหลายหมื่นบาทให้ช่างมาซ่อมก็ซ่อมแบบนี้ เช่นวาล์วฝักบัวอาบน้ำ ก๊อกน้ำล้างผัก ก๊อกน้ำล้างหน้าซ่อมได้ทั้งขนาดใหญ่และเล็ก ในบ้านควรมีประแจอเนกประสงค์สำหรับห้องครัวและห้องน้ำ ซ่อมเองได้ที่บ้าน ยังสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมได้อีกมาก
ต้องยกย่องในความฉลาดของนักออกแบบ ออกแบบประแจอเนกประสงค์ห้องครัวและห้องน้ำ ขนาดเล็กพกพาสะดวก ซ่อมก๊อกน้ำที่บ้านหรือการถอดเปลี่ยนหัวก๊อกน้ำก็ทำได้ หัวก๊อกแบบนี้ที่อยู่ในท่อใช้คีมก็ถอดไม่ออก ประแจนี้มีพอร์ตทั้งสี่ด้านนี้ สามารถถอดก๊อกน้ำในตัวที่มีขนาดและรุ่นต่างๆ ได้ น้ำออกจากหัวมังกรน้อยและช้า ถอดก๊อกน้ำออกมาทำความสะอาดแล้วติดตั้งใหม่ เหมือนของใหม่ที่เพิ่งซื้อมา หากพบก๊อกน้ำอ่างล้างหน้าเกิดรั่ว อย่าเพิ่งรีบใช้เงินซื้อก๊อกน้ำใหม่ ใช้ประแจที่แถมมาเพื่อถอดด้ามจับออก ถอดฝาครอบตกแต่งด้านบนออก ใช้ประแจที่พอร์ตด้านบนของน็อต ไปคลายน็อตหกเหลี่ยมบนแกนวาล์ว เมื่อใช้แกนวาล์วนานจะมีการหยดน้ำและรั่วน้ำ ส่วนใหญ่ถูกอุดตันด้วยตะกอน หรือเกิดจากการเสื่อมสภาพและแตกของยาง ทำความสะอาดแล้วสามารถใช้ต่อได้ ถ้าใช้ไม่ได้ให้เปลี่ยนแกนวาล์วใหม่ ใส่กลับไปตามเดิมก็สามารถแก้ไขได้อย่างง่ายดาย วาล์วแกนขนาดใหญ่สามารถถอดออกได้ ซ่อมแกนวาล์วได้โดยใช้ช่องอีกด้านของน็อต หลังจากขันให้แน่นและซ่อมก็ไม่ต้องเปลี่ยนก๊อกใหม่ ยังมีฟังก์ชันอื่นๆ อีกกว่า 10 อย่าง สามารถตอบสนองความต้องการซ่อมแซมก๊อกน้ำที่บ้านได้ ในอนาคตถอดมือจับก๊อกน้ำเปลี่ยนหัวฝักบัว ถอดขาตั้งสเปรย์และฐานยึด ยังคงเป็นการซ่อมแซมการรั่วของวาล์วฝักบัวในห้องน้ำ ไม่ต้องเสียเงินจ้างช่างซ่อมอีกต่อไป มีไว้ที่บ้านสักอันซ่อมแซมไม่ลำบาก